จบแล้วเต็ม
ว่าจะ
เดี๋ยวไปนึงไปนึง
ว่า
เดี๋ยวอาจารย์จอก่อน
ใส่งัวคลอดป่ะ
โอ้หนูออกลูกอีกแล้ว ไอ้กดก็เลยได้คอนเทนต์ซ้ำได้เบิ่งหนูบ่เห็นหุงเบิ่งใหม่
เซ็ตตัวละ
หรือเปล่า
ไอ้เบิ่งมึง
อันหน้าจอตรงๆเนี่ย
เนี่ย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 เอามา
ใส่ใส่
เนี่ยเนี่ยบ่เห็นหุงเอาไหมไหมเอาอีกหันอีก
อันชื่อว่าน้องมะลิได้แม่
หันอีกแน่บ่เห็น
เอามาเอามา
ตัวผู้บ่แม่
นี่
อ๋อ
อันนี้ลูกอีมารุ่นบ่
แม่มันมีหลังนะเอาเบิ่ง
เอาบ่
อ๋อเครื่องนี้ก็ขึ้นมันอาจเฉพาะทูหรือเปล่า
ผู้ใดเอาซอย พี่เปาเบิ่งง่วนหนูหนูเอาอีกแล้ว
อยู่นี่
ไอ้ล่ะมาเบิ่งไง
ครับ
ตาตั้งบ่ค่ะ
แม่แม่จงน้องไว้กินได้เด้อแม่ แม่
อืม
จงน้องมันไว้กินได้เด้อ
เบิ่งอยากเครื่องนี้นะ
น้องงัวแม่
แม่เปิดกล้องหลังเป็นบ่แม่เปิดกล้องหลังให้เบิ่งไหมด้วย
เป็นไงเราหันหน้าหันหลังอยู่แล้วใส่กล้องหันหลัง
พี่แม่เราใส่กล้องหนาแล้ว
บอกค่ะมันกำลังหล่น
เอ้า
ดับซับอ่ะ
อืม
มาหันดอกแม่เอาสิล่ะ
ตาตั้งบ่ค่ะ
กำลังกินข้าวพี่น้องเอ้ยหัวเราแก๊สออกลูกครับ
บ้านอีก
นี่
เลยที่อยากกลับบ้านอีก
มันอ่านบ่ได้หนาพี่เพราะ
ชื่อว่ามะลินะครับแม่เนาะอ้นบุญท่านตี
บุญนำ
เจ้าบอกใช่รหัสเดียว
ตัวเถิก
อืม
มาเนี่ยแมนครับ
โอ้
อิหยังอ่ะอิหยัง
ไปล่างนะ
ไปล่างห้องน้ำยังเขาตาทำไมบ่แม่นบักพริกนี่เนาะ
โห
อ๋อ1หาโต0หาโต
เฮ้ยมันออกยังขึ้นดิแม่โอ้
กากหมูเดียวหมูกากโอ้
บอกตีหนึ่ง
น่าไปจอบเนาะมันก็มันออก
ออกตีหนึ่งกับ10
บ่ได้กินฮอทดอกดิ
อืมหัวออกมากกับเป็นซีไม่ซีขา
เอาตีหนึ่งนอกกับ01นาฬิกาอยู่นะ
1414
มันออกไปแล้ว
อืมเอาละป่ะ
ว่าหมูย่างหมูกรอบอยู่ของใคร
ของใครอ่ะ
หมูแดงหมูกรอบของผู้ใด
ของปิ๊มหรือเปล่า
พิมพ์บ่หมูแดงหมูกรอบเอา
เอาขาหมูมามีมันเป็นเจีย
เอา
เพื่อใส่เสียชมพู่อภิยาจู
เอาอัน
อาจูสีม่วงอาจูสั่งข้าวอะไร
เพิ่นแถมให้
ของหา
พุลาเบิ้งอยู่พุลาสังขะสุรินทร์ อีกประมาณ100 โลครับไปเลย ก็บ่ได้เลยบ่ได้ดอก
ถือแต่ประแคทงอกลูก
โอ้บอกว่า มันจะตัวผู้ใช่ปะ
ที่ว่าสิไปเบิ้งวัดก่อน
เอาไป
ตัวผู้สามตัว
แรกๆต้นแม่คือว่าผสมหลอดเอา
เอา
ผสมหลอดหรือผสมตัว
ถ้าวัดมีที่พักก็จะนอนวัด เพราะว่านอนดึก
เอาของตัว เอาตัวผู้มาทับ
นอนเขาไม่ต้องเปล่าเนาะ
ผสมหลอดเอา
บ่นอนวัดแต่เนาะมีกุฏิมีเอิญมีศาลามีอย่างแบบให้นอนสิกันสบายเลย
แล้วมันห่วงแล้วเลย
บ่เขามีอันนั้นอยู่ไหมเขามีปลั๊กไฟปลั๊กอย่างนี้ ปลั๊กไฟกดคอ
เยอะเลือดอันเยอะเลือดผมได้ไหม
เสื้อดำ
อ่ะเสร็จแล้ว
ยังปวด
น้ำไม่บอก
โอ้โหตัวแม่
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน
ของหนูจ้า
หมาตะบักเกิด
เฮ้ยน้องก่อนแล้วน้องต้องไปกินด้วยเอาผมเลือดหลายๆเด้อมาเล่นเต็มมาเล่นเต็มนั่นเลือด
ป้าบอกคนมันหิวอีหลีเนาะสัว
คนยังไม่กิน
ปาด
กินแล้วสวบครับ
ทำมือ
เติม
กำลังสิมันคือมือเปล่า
ซึ่งนี่บ่ผลโรงแรมแท้
ฮะ
หรือว่าผลโรงแรมแบบกู
ไอเราก็ไม่น่าต้องมีข่อยตัว
มาเบิ่งความว่าหน้างานเป็นได
เนาะ
นางงามบนวัดเด้อเหรอ
มันไม่วัดจริง
งานเก็บบัตรบ่
เอ้ามันก็บอกว่าวัดสนะ ไม่เห็นบัตร
เออวัด
โปสเตอร์บอกว่าวัด
อ่ะขอโทษอ่ะขอโทษได้ปะ
ครับผมพี่น้องครับ
หนูก็ไม่รู้ไง
กลับตีนสิ กลับตีนด้วย
หยอก
มันพร้อมบวกกับข่อยตัวไม่ได้เลย
ผู้ใด
รัก
เจ็บ
รักรัก ปวดแขวว่ากินไปกินมา แค่บอยปุ๊บ บอยขอทำมันนี้นะแค่บอย
บอก
ดูอยากใส่อยากใส่เลย
โอ้มักหนั
เมื่อคืนนอนอันนอนตื่นดูแห้งแห้งได้เปรียวมาว่างั้นนอนไม่หัน มันนอนอิ่ม
ครบหรือเปล่าคะ
ครบแล้วเนื้อตั้งไปครับ
ปื้อก็ได้หลายแท้
พัดลมเปิดไหม
อ๋อไม่ครับ
เปิดใจทำตัว
ก็กินแล้วพวกว่า <coughs> แต่ว่าคอยไว้ป๊อบ
กด
จ้าคอยนั่งอ้อมบ่ นะ จับบ่ ต้องผมกินข้าวแล้วก็ต้องเบิ่งน้องแคทกินข้าวนะครับผม
อ่อน
อีก1 นาทีนะครับ
อู้ ขอบคุณพี่จังครับผม